แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยครับแต่ว่าหลายชีวิตของพวกเขาเหล่านี้นะครับต้องประสบกับชะตากรรมที่ยากลำบากเช่นเดียวกับครอบครัวของอูวินหม่องและซอยูเมพ่อลูกชาวพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับที่ก็ได้สะท้อน
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่
ท่ามกลางสมรภูมิสงครามกลางเมืองและสงครามระหว่างชาติพันธุ์ตามแนวชายแดนของประเทศพม่า ส่งผลให้ผู้คนไม่น้อยต้องไร้ที่อยู่อาศัย บางส่วนต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกรุกรานกดขี่ ความหวาดกลัวและความอดอยากรุมเร้าทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องหาที่พึ่งพิงใหม่ในต่างแดน แม้จะต้องประสบกับความยากลำบากในการเดินทางและเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แต่ผู้อพยพทุกคนก็พร้อมจะไปตายเอาดาบหน้า
รถมันจะมาจากทางก็จะออกประเทศพม่านี่จะข้ามเขาเวลาข้ามเขานี่ข้างหน้ามันจะมีรถทหารไปเยอะรถทหารไปเยอะรถถนนก็แบบว่าไปได้แค่รถคันเดียวอ่ะไปสองเลนไม่ได้ พอรถทหารเสียไปคันหนึ่งมันก็ต้องหยุดยาวรถที่เราจะไปก็ไปไม่ได้ทั้งวันอดข้าวไม่มีข้าวกินโอ้นั่งรถกระบะข้างหน้านี่นั่งซ้อนกัน3คนนะมันเกือบครึ่งคืนกลางคืนประมาณตั้งแต่น่าจะ5 โมงเย็นไปถึงเกือบเที่ยงคืนนะ เขาก็ซ้อนเรา3คนอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ขยับก็ไม่ได้แล้วไงนะข้างหน้าอย่างเดียวนั่ง8คนน่ะ
กรรมกรพลัดถิ่นทิ้งที่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาทำงานเป็นกรรมกร
ประเทศไทยจึงดูเหมือนเป็นประเทศที่ให้โอกาสในการพักพิง
มาซุกหัวนอน บนเวียงล้าน นา
ให้สภาพการทำงานที่ดีมีค่าจ้างแรงงานสูง
ทำงานไม่เกี่ยง ไม่มีเถียงไม่มีต่อรอง
แต่ในความเป็นจริง ชีวิตของแรงงานพม่าที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
ความรู้พื้นฐานของเราเป็นรอง
ไม่ได้สวยงามดังที่วาดหวังไว้
จำต้องยอมอดทนกล้ำกลืน เช้าสายบ่ายค่ำก้มหน้าบากบั่นอยู่กับการงาน
คุณคำอ้อยคุณวิจา รู้ซึ้งถึงความทุกข์ยากของกรรมกรต่างถิ่นผู้ร่วมชะตากรรมเป็นอย่างดี
แบกปูนหาทราย แรงงานไร้
เพราะตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาต้องระเหเร่ร่อนรับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินค่าแรงที่มักจะถูกโกงและเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้าง
ประชา
เธอทำงานในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงอันตรายอยู่ตลอดเวลา กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องถูกกดขี่และใช้แรงงานอย่างแสนสาหัส
สาว
จนสภาพร่างกายสู้ไม่ไหว
เนื้อตัวมอมแมม อยากเป็นหนุ่มเงินแสน
เข้ามาแรกๆทำงานก่อสร้างก็ไปทำงานก่อสร้างที่แบบว่าบนสะพานมันก็ลำบาก บางทีเราที่เราไม่ใช่ช่างเขาก็ให้เราไปเก็บต้นเสาที่เขาตีในสะพานตีเพื่อจะสร้างเทปูน แบบว่า ค้อนไม้ที่ยาวๆสูงๆอย่างนั้นเขาก็มันจมอยู่ในน้ำเขาให้เอาออกเราต้องเอาออกข้างครึ่งหนึ่งข้างล่างเราต้องแบบว่า จมน้ำอยู่ตลอดข้างบนมันก็ ขึ้นประมาณนี้ขึ้นบนมันก็ตากแดดมันก็ ทั้งวันอะอยู่แบบนั้นอะโหบางทีปวดหัวมากหนาวครึ่งนึงร้อนครึ่งนึงทำงานแบบสุดยอดเลย แถมยังไม่ได้ตังค์อีกทำฟรีไปทั้ง6 เดือนคือ บางทีเขาก็ให้เบิก3 วัน100 3 คนนะคะไม่ใช่คนหนึ่ง3 วัน100 3 วัน100เราก็ได้แค่พอกินไปที่เราทำค่าแรงนี่คือเขาบอกว่าเส้งเดือนเส้งเดือนจนถึง6 เดือนตังค์ไม่ออกก็เลยต้องหนีกลับมากรุงเทพมาแล้วบางทีถ้ามีงานเขาให้เราทำงานผู้ชายเหล็กที่เกินจากปูนแล้วเขาเอาแก๊สที่ตัดเราต้องไปตัดอย่างนั้นจนถึง แบบว่าตาลายอะกลับมาแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้วเพราะมันเราต้องเห็นมองแต่แสงที่จะตัดเหล็ก ตัวนี้ให้ขัดอย่างเดียวมองตลอดพอกลับจากนั้นเนี่ยมองอะไรไม่เห็นแล้วน้ำตาไหล ชีวิตแย่มากเลยตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าเรากลับบ้านเป็นเราจะกลับแต่เรากลับไม่เป็นติดต่อใครก็ไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่มีจะกลับยังไงก็ไม่รู้แล้วพูดก็ไม่เป็นตังก็ไม่มี
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาชวนไปทำบุญที่วัดพระธรรมกาย ได้ลองนั่งสมาธิครั้งแรกรู้สึกสงบมาก จึงหาเวลาไปทำบุญที่วัดเท่าที่โอกาสจะอำนวย แต่เนื่องจากฐานะยากจนขัดสน จะทำบุญแต่ละครั้งทำได้อย่างมากแค่5 บาท 10 บาทเท่านั้น แต่ก็ไม่เคยท้อแท้ท้อถอยในการสั่งสมบุญเลย เพราะถึงปัจจัยแม้จะน้อย แต่ความศรัทธาเกินร้อยจนกระทั่งมาพบกับจุดพลิกผันในชีวิตครั้งสำคัญ
แบบเรามาถึงวัดแล้วที่วัดเนี่ยเหมือนสวรรค์บนดินอะเนาะเหมือนสวรรค์เลยแบบว่าคุณก็ใส่ชุดขาวแล้วดูแล้ว ทำให้เรา จิตใจเบิกบานทำให้เราแบบรู้สึกว่าเหมือนเรามาที่นี่อ่ะใช่ ก็เลยไปนั่งสมาธิได้ยินเสียงหลวงพ่อทำให้หนูมีพลังใจอ่ะ แบบว่าหลวงพ่อทำให้เราจิตใจที่เราย่ำแย่มาเหมือนว่าเรา ชีวิตที่แบบหาทางออกไม่เจอเนี่ยได้ยินแค่เสียงหลวงพ่อเนี่ยเหมือน เอาน้ำเย็นๆมาเทใส่ที่ร้อนๆทุกข์อยู่อย่างเงี้ยโอ้ใช่แล้ววันนี้ที่เรามาเนี่ยเหมือนว่าเรามาถูกทางแล้วหนูฟังตรงนั้นได้หนูก็ทำใจนั่งสงบพอนั่งนั่งนิ่งๆสุดท้ายมันก็มี แบบในใจเราเหมือนมีอะไรที่เย็นๆแบบคล้ายๆเหรียญอย่างนั้นอะแต่เหมือนน้ำฝนก็ไม่ใช่อะไปบอกพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าอันนั้นเราก็ต้องรักษาเราต้องนึกตรงนั้นบ่อยๆเรานึกเรื่อยๆพอเรานึกวันที่เราเข้าไปจะกลับไปวัดเราก็จะเรียนตรงที่เราบอกว่าเย็นๆมันจะผุดขึ้นมาเป็นองค์พระ พอเราเห็นองค์พระโอ้มีจริงเนาะตอนแรกเราไม่รู้เรานั่งไม่เป็นเราก็คิดว่าไม่มีมีจริงเห็นองค์พระใส พอเห็นองค์พระใสนี่ คนเรานี่รู้สึกว่าไม่มีอะไรก็ช่างเราไม่ต้องการอะไรในโลกเรามีความสุขแบบนั้นอะความสุขอันนี้อะคือความสุขนี่แหละใช่แล้วคนที่แบบว่าต้องการนู่นต้องการนี้ที่มีบอกว่าความสุขอะเหมือนว่าความสุขแค่ภายนอกไม่ใช่ภายในที่เรามีความสุขภายในนี่คือยิ่งใหญ่กว่า ใช่อยากทำบุญอาคาร100 ปีตอนนั้นหนูยังทำอาชีพรายวันทางบริษัทอยู่ หนูอยากทำมากวันที่หนูไปเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าเหลือแค่46 วันจะทอดกฐินอาคารคุณยาย100 ปี หนูก็เลยอยากทำแต่ปกติหนูมาวัดนี่หนูไม่มีตังค์อ่ะพูดตรงๆหนูก็ทำมาหากินแบบนี้หนูตังค์ไม่ค่อยเหลือเดี๋ยวก็ส่งไปบ้านมั่งส่งให้ลูกมั่งไม่มีเงินเก็บในบัญชีไม่เคยถึง 30,000 พูดตรงๆนะมีแค่10,000 กว่าบาทเดี๋ยวก็ต้องส่งแล้วในบัญชีเราก็บางทีก็ไม่ถึงหลักพันก็มีเราก็เลยมาวัด เยอะที่สุดเราได้ทำบุญแค่ถ้าเราทำหลายๆตู้เนี่ยบูชาเข้าพระมั่งเดี๋ยวถวายหลวงพ่อมั่งที่เราอยากทำเราแค่ทำได้แค่20 บาท20 บาทใช่ไหมคะแต่เอาเถอะกฐินนี่หนูขอทำให้ได้ก็อธิษฐานหลวงปู่นะขอให้ได้ทำโอเยอะๆเพราะมันเราไม่มีทางที่หาตังค์ที่อื่นนะขอให้ได้ทำโอเยอะๆพอถ้ามีโอเนี่ยค่าโอทั้งหมดหนูจะถวายหลวงปู่ หนูอัศจรรย์มากอะได้ทำโอทุกคืนแบบว่าต้องถึงบางทีก็ตีสอง คือตีสองถึงจะได้อีกแรงหนึ่งเขาไม่ได้คูณ 1.5 ให้เราไงเขาให้8 ชั่วโมงถึงได้1แรง เราก็ทำตลอดพอ40ค่าโอนี่พอตั้งออกนี่หนูแยกออกไว้เลยหนูจะใส่ไว้กระปุกต่างหากพอครบ45 วันเนี่ยในที่ทำค่าโอทั้งหมดได้มา 5,000 อ่ะอัศจรรย์นะ ได้มา 5,000 หนูก็เลยเอาไปทำหมด
หลังจากตัดสินใจทำบุญด้วยเงินก้อนแรกในชีวิตที่เก็บจากน้ำพักน้ำแรงของชนชั้นกรรมกรตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา แม้จะดูเป็นเงินไม่มากนักสำหรับเศรษฐี แต่เป็นจำนวนเงินที่สูงมากและจำเป็นมากสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆที่ยังมองไม่เห็นอนาคต แต่พอตัดสินใจทำบุญไปแล้วใจรู้สึกปลื้มสุดชีวิต ปลื้มจนน้ำตาไหล
หนูก็มีเงินอยู่รวบรวมทั้งหมดในบัญชีมีเงินแค่20,000 20,000นี่เราต้อง มีในบัญชีไว้อะเพราะอะไรเราเป็นคนถิ่นคนเถินแล้วเวลามีอะไรเกิดขึ้นเขาไม่ต่อบาทให้บางทีแล้วก็เรามีบาทแล้วแต่ โดยที่เรา แบบไม่รู้ทั้งหมดทั้งกฎหมายถ้าเขาแบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ชีวิตเรามันไม่แน่นอนอะแบบต้องกลับบ้านให้ได้ต้องเตรียมตัวค่ารถด้วยแบบว่าอีกอย่างหนึ่งเงินเนี่ยบางทีทั้งบ้านมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องส่งให้ใช่ไหมคะเงินที่เรามีอยู่ไว้แค่20,000หนูก็อยากทำ ที่เขาจะรอหลวงปู่องค์ที่6อยากทำมากขอแฟนตอนแรกแฟนก็ไม่อนุญาตหนูบอกว่าเราทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยเราไม่มีอะไรดีขึ้นอยู่เมืองไทยเป็น10 ปีแล้วขอเขาประมาณน่าจะ3 รอบตอนแรกเขาก็ยังไม่อนุมัติเพราะเงิน20,000นี่จะไปทำบุญเนี่ยคือมันเยอะเกินสำหรับชีวิตเราอีกอย่างหนึ่งมันหมดโตแล้วอะถ้า20,000นี้มันมีแค่นั้นจริงๆ แล้วหนูขอเขานั่นเราขอเธอให้ได้เดี๋ยวเราจะน่าจะชีวิตเราจะดีขึ้นเองเธอเชื่อเราเถอะ พอเขาอนุมัติให้นี้หนูก็ไปทำตอนนั้นน่าจะ25,000ท้องบัตรละ25,000เพื่อนก็ร่มพอดีเพื่อนร่วมกันทั้งหมดเราก็ได้25,000ได้ไปทำหล่อหลวงปู่องค์ที่6พอหล่อหลวงปู่เสร็จนี่แหละค่ะกลับไปเนี่ย โอ้อัศจรรย์จริงๆ คือเราขอหลวงปู่ขอให้ได้ชีวิตงานดีๆหนูของานเหมานะขอให้ได้งานเหมาทั้งๆที่หนูเป็นผู้หญิงเมื่อก่อนแฟนหนูเหมาเองอะมันโดนโกงทุกทีอะหนูก็เลยอยากขอเองอะหนูเป็นผู้หญิงหนูอยากได้งานเหมาหลวงปู่หนูอยากได้ทำบุญเยอะๆอย่างคนอื่นเขาบ้าง พอได้แค่ประมาณไม่ถึง15 วันน่าจะ7 วันเองหรือเปล่าเพื่อนชวนหนูไปเหมางาน คอนโดลุมพินีที่แบบว่าเขาสร้างเป็นตึกละ8 ชั้นเนี่ย7 ตึก จากงานนั้นแหละค่ะหนูได้ทำกฐิน1 เอ็ดจริงๆเหมือนหนูทำได้อะชีวิตหนูคิดว่าหนูไม่มีวันที่จะได้ทำนี่หนูทำได้คนอย่างหนูนะตัวต่ำขนาดนี้คือเราไม่มีการรู้การศึกษาด้วยแล้วเราไม่ใช่คนที่นี่ด้วยอ่ะเราคิดที่เราอยากทำบุญคือเราทำได้จริงๆแล้ววันนี้หลวงปู่คือเหมือนเราชนะแล้ว ความรู้สึกเราอ่ะนะเราได้ทำจริงๆเราชนะหนูปลื้มแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ หนูก็พอทำบุญกฐินเสร็จปุ๊บ แต่ตุลานี่แหละ เขาให้เราไปทำแบบว่างานไซส์ใหม่นั่นที่งานราคาหลักเอ็มหนูก็ไปทำได้ราคานั้นคือแฟนก็ได้อีกงานที่หนึ่งนะคะจู่ๆได้งานแบบว่าเขาหลักเอ็มเหมือนกัน ให้เขาไปลงที่ภูเก็ต คืองานเข้ามาเลยแบบว่าทันทีปกติเราอย่างเราใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่คนไทยอ่ะจะทำงานที่แบบว่าเป็นหลักเอมอย่างนี้มันคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่ได้ง่ายๆคือถ้าอันนี้ถ้าไม่ได้เกิดมาจากบุญที่เราทำ กับหลวงปู่แล้วจะได้มาจากไหนใช่ไหมคะ
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใคร
แท้จริงแล้วคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความยิ่งใหญ่ ทว่ายิ่งใหญ่อยู่แล้วที่ได้เกิดมา ไม่สำคัญว่าเราจะเกิดมาจากไหน ยากดีมีจนอย่างไร สำคัญที่สุดคือเราสามารถดำเนินชีวิตให้สูงค่าสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และโชคดีที่ได้พบพระพุทธศาสนาในชาตินี้ ดังเช่นที่คุณคำอ้อยคุณวิจาได้พลิกผันชีวิตกรรมกรผู้ยากไร้ให้กลายเป็นยอดทานบดีผู้ใจบุญ อย่างที่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายต่างอนุโมทนาสาธุการ ชีวิตนับจากนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐานตามติดและติดตามสร้างบารมีร่วมกับยอดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา